กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ล็อกพารวยนะครับ ล็อกพารวยนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมไปกันยาวๆเลยนะครับ ล็อกหนึ่งนะครับ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า ล็อกสอง สอง สาม สอง สี่ สอง หก สอง เก้า ล็อกสาม สาม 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 สี่ สาม หก สาม เก้า ล็อกสี่ สี่ สาม สี่ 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 หก สี่ เก้า ล็อกห้า ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ล็อกหก หก สาม หก สี่ หก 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 เก้า ล็อกเจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า ล็อกแปด แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เก้า ล็อกเก้า เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เก้า ล็อกสุดท้ายนะครับ ล็อกศูนย์นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ล็อกพารวยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก กันยาหกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ บนล่างนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ เด่นให้หลักสามรองให้หลักสี่ จับคู่ สามเก้า สามศูนย์ สามเก้า สามศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขลับเฉพาะวงในนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยาหกห้า นี้นะครับ รวยๆทุกทุกท่าน ตามต่อนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก กันยาหกห้า นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนชอบส่วนตัวนะครับ คนชอบส่วนตัวนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ศูนย์ หก เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หก เก้า แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หก เก้า แปด เจ็ด สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนชอบส่วนตัวแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ งวดนี้โชคดีมีโชค รวยๆทุกทุกท่าน อย่าเจ็บ อย่าจน รวย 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 เฮง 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 กราบสวัสดีครับ